ก็ เจริญพรญาติโยมทุกท่านที่เป็นห่วงเนาะ ไม่ต้องห่วงนะ อาตมาก็แค่เข้าปฏิเนสันลีกรรมฐาน ก็งด เดินบิณฑบาต งดการรับกิจนิมนต์นอกวัด งด ฉันภัตตาหาร แล้วก็งดลดการ รับญาติโยมให้น้อยลง เรียกว่าปฏิเนสันลี คล้ายๆกับ ที่พระพุทธบิดาเจ้าท่านเคยเข้าปฏิเนสันลีคือลดการ รบกวนลงท่านก็ไปอยู่ในป่าอยู่กับช้างปาลีไลกะอยู่กับพญาวานร ในพรรษาที่เท่าไหร่ไม่รู้เนาะน่าจะเป็นพรรษาที่หกที่เจ็ด ประมาณนั้น ก็คือ คือเร่งปฏิบัติเอาบุญของตัวเอง หาความสงบในจิตใจตัวเองให้ได้ค้นหาปัญญาแท้ในจิตใจตัวเองให้ได้ และการลดภาระต่างๆที่มันเฝือไป ก็จะมุ่งสู่ สู่การเดินจงกรมเป็นหลักการนั่งสมาธิเป็นหลัก การสวดมนต์เป็นหลัก ก็จะมุ่งอยู่ตรงนี้เพื่อพัฒนาตัวเอง ก็ ก็หลายท่านก็เป็นห่วงก็ยังไงก็ ก็ไม่ต้องห่วงนะ อาตมาเคยฝึกเคยผ่านมาเคยอยู่ได้แล้วก็ มีโยมที่ท่านอุปถากอุปถัมภ์มันก็จะเอาน้ำปานะ มาถวายอยู่แล้ว เนาะก็ไม่ถึงอะไรแต่ว่าก็ ก็ฉันพวกน้ำปานะเป็นหลัก แล้วก็ทุกปีอาตมาก็ทำอยู่แล้วเดือนหนึ่งแต่ปีนี้ก็ขอเยอะหน่อยขอสี่สิบห้าวัน พัฒนาจิตพัฒนาใจพัฒนาตนเองพอที่จะเป็นนาบุญที่ดีของโยม เพราะบางครั้ง อาตมาก็ถูกกิเลสเล่นงานหนักเหมือนกันฉะนั้นก็ต้องหาวิธีที่จะ เพื่อจะจัดการเรื่องนี้ให้ลงตัว เพื่อจะได้มีพลังงานพลังงานในจิตในใจเพื่อเอาไว้สู้กับ สภาวะปัญหาต่างๆที่จะต้องเจอต่อไปในอนาคต รวมทั้งเรื่องของ การพัฒนาวัดพัฒนาบุคลากรพัฒนาศาสนทายาท ต้องมีหลายอย่างที่จะต้องใช้ความสุขุมลุ่มลึก มันก็ต้องอาศัยจากการปฏิบัติตรงนี้ไปทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่าตลอดปีเราก็แบกรับภาระทุกอย่างมาเนาะ แล้วก็ต้องทั้งดูแลส่วนพระภิกษุสงฆ์ดูแลส่วนของชาวบ้าน เป็นนาบุญ ต้องดูแลตอนนี้ตอนนี้ญาติโยมทางบ้านเราก็เข้าใจนะเพราะว่าอาตมาตั้งแต่มาอยู่อาตมาก็เข้า ตั้งแต่ปีหกสามอาตมาก็เข้ามาเรื่อยเนาะ ปีละเดือนปีละเดือนปีละเดือน ส่วนปีนี้ ขอเยอะหน่อยก็ คือวันที่สาม มกราคม มกราคม สองพันห้าร้อยหก สิบ เจ็ดยาวจนไปถึงวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือโดยเฉลี่ยแล้วก็คือสี่สิบห้าวัน ทำทำไม ปัญหาก็ก็ หนึ่ง เราต้องถามว่า สิ่งเหล่านี้ เราอยู่ได้ไหม เรารับสภาพได้ไหมหนึ่งไม่ฉัน ทำยังไงอยู่ให้ได้ สอง ไม่เดินบาตรก็ปกติไม่ไม่ฉันก็ไม่ต้องเดินบาตรอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร ลดการรับญาติโยมลงก็คือการพูดลดลดความฟุ้งซ่านของจิตของใจ แล้วก็มาส่วนของ ลดกิจนิมนต์นอกวัด ก็ไม่ควรกิจนิมนต์ให้ขังตัวเองอยู่ในพื้นที่ ของตัวเองโดยส่วนมากก็จะอยู่เฉพาะในห้องในกุฏิ สวดมนต์ไหว้พระเป็นหลักนั่งสมาธิเป็นหลัก เดินจงกรมเป็นหลัก เมื่อเช้านี้ก็ลุกนั่งตั้งแต่ตีสามจนถึงเกือบหกโมงเช้า แล้วก็มาสวดมนต์ก็เกือบจะสองชั่วโมงต่อไปก็จะมีการเดินจงกรมผ่อนคลาย ก็จะประมาณนี้เพื่อการฝึกจิตฝึกใจเนาะทุกท่านเป็นห่วงก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเข้าใจอาตมาผ่านไปได้อาตมาผ่านได้ ก็ นะการส่วนท่านใดจะมาก็ดูแลลูกพระลูกสงฆ์ที่ท่านไม่ได้เข้าอยู่ในวัดเนาะมีหลายรูปตอนนี้ก็อยู่ด้วยกัน ในวัดทั้งหมดเจ็ดรูป ก็มีพระผู้เฒ่า สามท่านแล้วก็ มีพระป่วยด้วยเนาะก็สามท่านก็จำเป็นต้องดูแลกันไปตามอัตภาพ อันนี้อยู่ด้วยกันเยอะพระมาอยู่ด้วยกันเยอะ ก็ค่อยๆช่วยกันญาติโยมทางไกลก็ พอได้เป็นนาบุญเนาะ อย่างนี้ก็ถ้าออกไปทางนี้โยมจะได้เข้าใจที่ต้องอธิบายฟังให้โยมจะได้เข้าใจว่าเดี๋ยวจะอาจารย์หายไปไหนเนาะไม่เห็นอยู่หลายวัด อ่าตอนนี้ก็คือเข้ากรรมฐานปฏิเนสันลีนะ ให้ทุกท่านเข้าใจพร้อมๆกันที่เป็นสายบุญที่เป็น อ่าอยู่ในไลน์ของวัดเรา ก็ ยังไงก็ เป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันทั้งส่วนของ ญาติโยมทั้งส่วนของพระภิกษุสงฆ์ในวัด ไงก็อาตมาขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลาในการที่จะ พัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกสัก สักขั้นหนึ่ง ก็เลยจำเป็นต้องทำวิธีนี้เนาะ โยมที่อยู่ทางไกลก็อาจจะเข้าใจโยมที่เป็นชาวบ้านที่อยู่ในไลน์กลุ่มก็อาจจะเข้าใจฟังแล้วก็อาจจะเข้าใจให้เข้าใจเนาะ ยังไงก็ ขอความโชคดี ขอ ธรรมที่ดีงามจงปรากฏขึ้นแก่ใจของโยมอาตมาได้ค้นพบธรรมใดก็ขอให้โยมได้ ด้วยเหมือนกันเนาะ เจริญพร